พระอธิการอารมณ์ภูริวัฒโกเจ้าอาวาสวัดช่องลม หรือวัดหลวงพ่อไซหมู่ที่สองตำบลหาดงิ้ว อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยพระอาจารย์บริรักษ์วรดิตเจ้าอาวาสวัดหาดงิ้ว ประธานฝ่ายสงฆ์ และนายเกลียวลาบรรเทา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้ว ประธานฝ่ายฆราวาส แถลงข่าวการจัดงานประเพณีลอยกระทงยลวิถี แข่งเรือหลวงพ่อไซ โดยมีนายชัยวัฒน์แก้วบุตร หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ นายธนัทลบเลิศ อดีตอาจารย์กรมศิลปากร และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแสดงแสงสีเสียง ลอยกระทง นายสุนันท์เกษทรัพย์ วิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการแข่งเรือ พร้อมตัวแทนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่อุตรดิตถ์ ร่วมในการแถลงข่าวพร้อมกับคณะผู้บริหาร ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และประชาชนร่วมในงาน นายเฉลียวลาบรรเทา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้ว กล่าวว่าองค์การบริหารส่วนตำบลหาดงิ้ว ได้เล็งเห็นความสำคัญของแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเป็นการสืบสานประเพณีไทย อีกทั้งยังอนุรักษ์วิถีการแข่งเรือในตำบลหาดงิ้ว ที่มีมาอย่างช้านาน ในปัจจุบันการแข่งเรือในตำบลหาดงิ้ว ไม่ได้มีการจัดการแข่งขันมานานหลายปี เพื่อฟื้นฟูประเพณี การแข่งเรือ และงานสืบสานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ แสงสีเสียงเทิดไทยพ่อขุนราม โดยจะมีประชาชนทั้งสิบหมู่บ้านร่วมกันจัดขึ้น